สวัสดีครับมาพบกับรายการคนบ้าบอลอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงไฮไลท์ฟุตบอลนะครับซึ่งเป็นเกมระหว่างเชลซีและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาพาแมนซิตี้ลบสถิติเลวร้ายกับการพบกันของเชลซีของโทมัสทูเคิลบุกยัดเยียดความปราชัยให้สิงห์บลูจนได้นะครับนาทีที่สามสิบแปดเควินเดอบรอยน์นะครับลองส่องด้วยขวาหน้าเขตโทษนะครับบอลเหินข้ามคานไปนิดเดียวนะครับทั้งสองทีมเล่นแบบอดทนใช้แท็กติกสู้กันอย่างเข้มข้นและยังทำอะไรกันไม่ได้จบครึ่งแรกเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับจนกระทั่งนาทีที่ห้าสิบสามนะครับในครึ่งหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากจังหวะที่กาเบรียลเชซุสนะครับกับตัวซัดด้วยขวาในกรอบเขตโทษบอลฉลับขาของจอร์จินโญ่บอลเปลี่ยนทางเบียดเสาเข้าประตูไปนะครับซึ่งทำให้แมนซิตี้ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจบเกมทำอะไรกันเพิ่มเติมไม่ได้นะครับเชลซีแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับขยับขึ้นมารั้งรองจ่าฝูงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็สิงห์บลูแพ้เป็นนัดแรกในซีซั่นนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของโลกฟุตบอลนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ